สวัสดีครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วที่เราได้สุ่มคุณลุงแรลลี่ไป ก็รู้สึก แบบเจ็บ แล้ววันนี้เราก็จะมาวิธีแก้เจ็บ แหมแก้เจ็บยังไงอะ <laughs> 10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้เล่น10 ชั่วโมงอย่างนั้น ออกไป อะไร7 ชั่วโมงอย่างเงี้ยออกไป อันนี้น่าจะสายเติมแน่เลยขอดูรายละเอียดหน่อยสิ โอเคไม่น่าใช่ ออกไปอะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่ทำภารกิจ ออกไปอะออกไปอะ ออกไป ไม่ทำภารกิจอย่างน้อยก็ทักมาบอกกันหน่อยก็ยังดีออกไป วิอันนี้เวล42แล้วไงออกไป ออกไป ออกไปเลย ไปใช้ชีวิตใหม่ซะ ออกไป ออกไป อะไรคนนี้เวล18ไหนผลงานไม่มีออกไป ออกไป1 นอนี่คืออะไร1 นาที ออกไปอ่ะ วิอันนี้เวล34เวลเยอะแล้วยังไงอ่ะ ออกไปอ่ะ ตอนนี้อันดับสมาคมก็น่าจะตกแบบตกยับยับเลย เรียบร้อยอ่ะมีกันอยู่2 คนน่ะ เป็นยังไงล่ะปะโถ มันดูตรงไหนนะ ไอ อันดับสมาคม นี่ไงสมาคม โอเค ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มันมีแค่นี้มันก็คงจะเหงาใช่ไหมล่ะก็ตอนนี้ก็ หลายๆเซิร์ฟก็น่าจะมีการ ประมูลกันแล้วกับไอ ตัวละครตัวนี้ที่ มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่า เดส สายโซออน ไม่เป็นตัวที่ดีจริงๆเลย ไหนดู skill คร่าวๆมันหน่อยสิ ทักษะอัตโนมัติของเดส โจมตีศัตรูทั้งหมด Ultimate ขจัดจังหวะทักษะ ultimate ของเดสโจมตีศัตรูทั้งหมด ให้ buff ฟื้นฟูเพื่อนลูกเรือ อ๋อแปลว่าเป็นสาย heal กับ สายแบบ ยังไงล่ะแบบขัดขวางขัดขวาง ulti เขา การใช้ทักษะ ulti มีโอกาส CD ทักษะ ultimate ของศัตรูทั้งหมด เพิ่ม CD น่าจะเพิ่ม cooldown ให้ศัตรูการใช้ทักษะ ultimate จะให้โล่DMG คืออะไรก็ไม่รู้และโล่ ฮะ โอเคสรุปตัวนี้ถามว่าดีไหมก็ แหมดูจากสภาพ เป็นตัวฟื้นฟูแล้วก็ให้โล่ก็ ถามว่าความรู้สึกเหมือนอะไรก็เหมือนนี่ เหมือนอะไร ไม่ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบ เหมือนรอเลย แต่ว่า รอไม่มี ขัดจังหวะ รอไม่มีขัดจังหวะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันฟื้นฟูเท่าไหร่นะ มา ขอลองหน่อยสิ ผมไม่คิดจะประมูลอยู่แล้วเพราะเพชรไม่น่าจะถึง อ๋อ ulti แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็เพิ่มเกราะ โอ้ดูจากสภาพหนาอยู่นะ โป๊ะโป๊ะ โอ้ ตัวนี้ถ้าใครได้ไปน่าจะโอเคอยู่นะ มาสุดยอดไปเลย เอ๊ะ โซโลอ๋อโซโดราเอมะ เห็นว่าเป็นโซโลระดับ UR ที่จะมา ค่อนข้างเท่เลยนะ โซลาร่างนี้ก็น่าจะภาค อะไรนะไอโนวะโยวะอะไรสักอย่าง ก็ วันพีก็จำไม่ได้ละ ค่อนข้างเท่เลยนะ แต่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องไปปรับไอ้นี่กัน ไปปรับ ขอปรับหน่อยสิ ต้องปรับนี่ เปิดแอนิเมชัน เอามันจัดการมัน IS ใช่ไหม เมื่อกี้มันพูดท่า IS ใช่ไหม เราไม่ผิดใช่ไหม <laughs> รู้สึกเขินจังเลย มา ขอดูหน่อยสิ ว่าทักษะ ulti จะเป็นยังไง จะสวยขนาดไหน อ๋อ ไม่มีให้ดูอ่ะ โอ้ เซ็งไง อ๋อ สามารถ reset ได้ สามารถออกได้ เฮ้ย เสียดายไม่มีให้ดู โอ้ ถ้าเกิดมีให้ดูแอนิเมชันนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ มันสุดเลยนะ ตอนนี้โซโลก็ยังไม่มีให้เล่นนะ แต่สามารถเล่นได้โดยการรอให้มันจบ หรือว่าจะกดซ้ายบนตรงนี้แล้วเลือก นี่ไง โซโลดาบเอ็มมะ เอ็นมะ แม่ เป็นอะไรที่เท่ดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวรอโซโลมาดีกว่า แต่ตอนนี้ skill ยังไม่รู้นะ แต่ว่าทำเท่าที่เห็นก็คือมีติดเลือดไหล กับโจมตีศัตรูประมาณหนึ่งตัว ผมคิดว่าน่าจะ ไม่รู้ต้องรอตัวมันมา ตอนนี้ตัวมันยังไม่มา ตอนนี้มีแต่ชาวรอดลิ้นลิ้น หรือบิ๊กมัมนั่นเอง ตอนนี้ก็ยังมีแค่บิ๊กมัมที่เป็นระดับ UR ก็เป็นตัวที่ดีเลย ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว ลองสักหน่อย ขอลองชาวอดลิ้นลิ้นหน่อยสิ ชาวหลอดลิ้นลิ้น ปึ๊บ เอ๊ะ แล้วทำไมอันนี้มีไอ้นี่อะไรนะ เขาเรียก แอนิเมชัน ถ้าไม่ตาย อะไร เห็นเป็นระดับ UR ถึงมีแอนิเมชันถ้าไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ก็เห็นเท่าที่เห็นก็มี heal นะ heal แล้วก็เหมือน จะเจาะเกาะหรือเปล่า เจาะเกาะหรือลดเกาะ ไม่แน่ใจนะ ดูสิชาร์ลอตลินลิน skill โจมตีธรรมดา ชาร์ลอตลินลินโจมตีศัตรูแถวหน้าเพิ่มเวลา cooldown ทักษะ ultimate ของ skill โดยสุ่ม ultimate ของศัตรูโดยสุ่ม ก็น่าจะประมาณแบบ อะไรนะเคลิเฟอร์ ประมาณถ้าเกิดของทีมของผมก็ cooldown ประมาณ3วิ ถ้าเกิด โดนไปก็น่าจะแล้วแต่ก็ต้องดูว่า มันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มให้กี่วิ อาจจะเพิ่มให้แบบ3วิ ทุกครั้งที่ตี ก็น่าจะเพิ่ม แล้วก็ทักษะ Ultimate Skill โจมตีและฟื้นฟู เมื่อเริ่มแต่ละรอบ จะเพิ่มเวลา cooldown ทักษะ ulti แบบสุ่ม ทักษะ อันนี้น่าจะใส่ศัตรูหรือเปล่าเพิ่มเวลา ใช่น่าจะใส่ศัตรูไม่ก็ใส่เราเอง ไม่รู้สุ่มนี่หมายถึงว่าโดนทุกคนหรือเปล่า ก็ต้องรอตัวมันมาแล้วก็ให้ช่องอื่นเขารีวิวไปเพราะช่องเรานั้นรอโซโล เราสายฟรีเราถามว่าอยากได้ไหมอยากได้แต่เรารอโซโล หลังจากปล่อยทักษะ ultimate จะเพิ่ม อะไรคือ DMG Defense เหรอ น่าจะไม่ใช่ Defense ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดผมอธิบายงงๆผมเองก็งงเหมือนกันว่าคลิปนี้ทำมาทำไม นี่ไงลดเกาะศัตรูจริงด้วยลดเกาะศัตรู เมื่อเริ่มการต่อสู้สะกด พลังเวทใส่ศัตรูโดยสุ่ม เพื่อนลูกเรือทั้งหมดและลด อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า DMG คืออะไรความเร็วหรืออะไร ก็ สะกดพลังเวทก็น่าจะหมายถึง ไม่ให้ศัตรูใช้อันติชั่วคราว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมัน แบบสุ่มนะถ้าเกิดโดนสักตัวสมมุติว่าตัวเร็วๆแบบ เคลิเฟอร์ ก็จะ น่าจะใช้ ulti ไม่ได้ ก็คือแบบเหมือนใบ้อะใบ้นั่นแหละ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะ คลิปนี้ก็เหมือนทำเฉยๆ เพื่อให้มีคลิปเข้าใจไหม เพื่อให้มีคลิปจะลง เข้าใจตรงกัน ความจริงแล้วคลิปนี้แค่จะมาแบบ โอ้โห เตะคนในสมาคมออกเพื่อความมัน ฟังดูโหดร้ายเนาะ แต่ความจริงก็ไม่ได้เตะเพื่อความมันก็ ผมก็ นี่ผมไม่ได้แบบ ไล่แบบไม่มีเหตุผลนะ ก็ดู ผมได้บอกไปแล้ว ผมจะทำการไล่ทุกคนออก ถ้ากิจกรรมยังไม่คืบหน้า ก็คือไอ้ ก็ผมก็ได้เตือนไปแล้วนะ ก็ได้เตือนพวกเขาไปแล้วนะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็ใครที่อยากเข้าสมาคมผมก็เข้าได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าลองกันดีกว่า